วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะจ้าเดี๋ยวเราจะไปปา,ารีสกันแต่ว่าก่อนจะเข้าปารีสเดี๋ยวเราไปชาร์จรถก่อนนะจ้าไปกันเลยจ้า <c oughs> The superchargers around here. Uh huh. Okay This the program and this then this one very close uh huh. Right there Ah uh, It Okay eight, eight stalls one is being used Okay เนี่ยลี่กม Yeah that's it นี่นะคะโปรแกรมก็จะบอกหมดเลย Okay โอเคแล้วหมุนค่ะไปกันบายบายบาย See you in Paris จะถึงแล้วนะคะแค่9กิโลเมตรเองโอ้ถึงมาแล้วถึงแล้วสถานีนี้ช h a r l ด s อยู่ที่โรงแรมไอบีสโอเคเหนื่แล้วค่ะแชทไปก่อนเราไม่รู้นะเนี่ยว่าไอบีสตรงนี้เปิดนะคะมีที่ชาร์จรถด้วยโอเคกรีนท่าท่า เราไปดูว่ามีอาหารเช้าอะไรบ้างเพราะว่าบางโรงแรมคือจองเต็มหมดเลย Some of the hotel is full is show o u t on the website คือบางโรงแรมนี่คือเราไม่สามารถบุ๊กได้แล้วนะคะจองเต็มหมดเลยเนาะป้าเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในแต่ครั้างหน้า เพราะว่าซัมเมอร์เดี๋ยวพ่อก็จะต้องคุณอันทอรีโอจะต้องกลับไปโปรตุเกสเนาะแล้วเดี๋ยวแม่มาใหม่ก็เดี๋ยวเราจําได้แล้วเราจะมาที่นี่โรงแรมที่นี่ตอนนี้ก็เป็นแบบนิว n นอร์มอลนะคะที่โรงแรมก็ให้สั่งได้เทคอเวลได้อย่างเดียวห้ามนั่งข้างในแหมเมื่อกี้แม่ก็แพ็กทีสแม่แพ็กทีสเขพูดบังชื่อสวัสดีตอนเช้ากับเขานะคะนี่ n นว์นอร์มอลนะจ๊ะตั้งแต่2020นะ่ส uh, ิะ uh, t o t h o c อร t o b e r 2020 already <Yes. S 1> นะะ s i n t e ใช่ก็ต้อง Follow the rule เนาะโควิดมันน่ากลัว oh. อีนังโควิดทำให้แม่ไม่ได้กลับเมืองไทยแต่เดี๋ยวเดือนตุลาคมแม่ก็จะกลับนะจ๊ะ ได้มาแล้วและนี่นะคะอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ก็ต้องเป็นครัวซองอาหารเช้า Here we go okay. Nous Paris uh huh. Nous Okay เราจะไปปารีสเราจะไปปารีสวันนี้อะโอเคโอเคค่ะล้อหมุนจ้าเจอกันนะจ้าปารีสที่รักปารีสปารีสโมชัยลี That's what I can speak คือว่าที่รักแปลว่าโมเชอรีโมเชอรีโอเคเจอกันปาลีสโมเชอรีเออ่ราไปโอ๋จ่ายค่าโทรก่อนนะคะดูยาวมากไปถึงงู้นกำลังจะข้ามไปเข้าปารีสแล้ว อีกสามสิบกอโอิโลเอ,อ้เมื่อกี้แป๊บเดียวเองจ่ายไปสิบออสิบยูโรจอดเข้าห้องน้ำดูในปั๊มน้ำมัน ขอไอเฟลทาวเวอร์แล้วก็ขายของต่างๆยเยอะแยะมากมายเจ้าเดี๋ยวแม่ขอตัวไปกินกาแฟก,ก่อนนะคะได้กาแฟแล้วนะเจ้าได้กาแฟแล้วกอนนี่ที่ขาดไม่ได้คือขวดส่องขึ้นชื่อของที่นี่เนาะฝั่งนี้ก็จะขายเฮียไอวอนมอนขวดอง ตรงนี้ก็จะขายขนมตรงนั้นก็จะเป็นอาหารมีหน้ากากแล้วก็เจลวางขายด้วยนะอันนู้นก็จะเป็นเครื่องทำกาแฟโดยอัตโนม,มัติย<ะ>เย้ข้ค่บารีแล้วนะจ๊ะ Est de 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 des des de qui défend la première partie de mon propos et je ne veux pas contribuer ah. à, à, à la chasse contre elle et à en rajouter sur ce sujet sont à minima maladroits et je pense que c'est une erreur parce qu'un responsable politique doit au contraire se battre sur le fond des choses. Et attention, et c'est ma troisième mm. remarque depuis quelques semaines, le débat est sur la forme. Sur... Non, le vrai sujet c'est qu'aujourd'hui il y a des femmes des hommes qui sont victimes de racisme, qui sont ว้าวมองยามค่ะตี่นี้จะเป็นทางรถไฟนะคะฝังตรงนี้ขามสะาออกจากอุโมงศกุโมมาทางด้านข้างจะเป็นทางรถไฟนะคะ De, d'adorable, d'adorable. C'est chez vous. <laughs> les <Réunion nationales>, très <laughs> dans cette région est manifestement. <laughs> Gai, c'est marche Et les républicains, euh, la possibilité de voir un candidat de, de, du Rassemblement national s'imposer euh, est une possibilité réelle. Est-ce qu'il faut le faire aujourd'hui? Si Renaud Muselier veut porter le dépassement politique en s'appuyant et en travaillant avec nous, pourquoi pas, Renaud Muselier peut être sous votre ancienne famille. L'État franchement se trouve euh, aujourd'hui, précisément dans la perspective de cette échéance euh, présidentielle. Mm -hmm. Est-ce qu'on a besoin d'une candidature de gauche aujourd'hui euh, Est-ce qu'on a besoin d'une gauche unique pour participer au débat démocratique Et laquelle se nous

เราอยู่ใกล้ตรงนี้เลย <This market. S 1> แล้ววันนี้จะมีตลาดที่นี่ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าถ้าไม่มีตลาดเราจะเอารถเข้าไปจอดได้แต่วันนี้จะมีตลาดนี่นะคะมีตลาดตรงนี้คือดีงามค่ะ แม่ชอบเดินตลาดนัดได้ที่จอดรถเรียบร้อยแล้วจอดรถตรงนี้นี่จอดที่หน้าที่ชาร์จไฟฟ้าเลยนะคะโอเคจ้ามาถึงปารีสเรียบร้อยแล้วค่ะเย้ใช้เวลาในการเดินทาง3าวันนะคะคืนวันแรกเราไปพักกันที่ฝั่งของ ประเทศฝรั่งเศสคืนที่สองก็ฝั่งประเทศฝรั่งเศสเหมือนกันเมื่อเช้านี้ออกเดินทางตอนเวลา9ก้าโมงเช้าจากกรมงแรมแล้วก็ไปชาร์จรถชาร์จแค่สถานีเดียวแล้วก็มาถึงที่นี่ตอนนี้เวลาบ่ายโมงพอดีถึงที่ปารีสเป็นครั้งแรกของแม่ก็ตื่นเต้นนะคะตื่นเต้นมากเลยก็ขอบคุณรถเทสลาคันนี้ประทับใจมากในเทคโนโลยีของรถเทสลามี ความปลอดภัยความสะดวกสบายนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมวิดีโอของแม่ขอให้ทุกคนมีความสุขเดี๋ยวแม่อเอากระเป๋าไปเก็บที่อพาร์ตเมนต์ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะขอบคุณที่ดูวิดีโอของแม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กัญญมลคุณแม่ลูกสีด้วยนะคะ